ครับกลับมาว่ากันต่อนะครับอ่ะตามสัญญาเวลาก็เหลือน้อย แต่ผมก็ต้องทำตามสัญญา
ค่ะ
สำหรับ ห้า หนุ่มเคป๊อปวง SHINee ซึ่งจะมาเล่นคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี คอนเฟิร์ม confirm กับการเปิดคอนเสิร์ตวันอาทิตย์นี้ที่อิมแพ็คอารีนาเมืองทองธานีนะครับสำหรับ SHINee ก็เป็นคอนเสิร์ต SHINee Concert SHINee World
SHINee World Four
Four in Bangkok
in Bangkok
คงไม่ต้องอธิบายขยายความนะครับสำหรับแฟนๆของวงนี้ซึ่งถูกเรียกขานว่าเป็นผู้นำเทรนด์ด้านดนตรีการเต้นรวมถึงแฟชั่น เพราะมักจะล้ำเป็นพิเศษแล้วก็แปลกตา มีเพลงโด่งดังมากมาย ผมมีบัตรอยู่สิบใบนะฮะมอบให้ท่านผู้ชมห้าท่านสำหรับแฟนของ SHINee
ค่ะ
ห้าท่านท่านละสองใบนะฮะ ให้แจ้งข่าวบอกกล่าวตามปกติแล้ววงเล็บว่าแฟนข่าว จนจบรายการนับตั้งแต่เวลานี้จนจบรายการนะฮะให้วงเล็บว่าแฟนข่าวนะฮะแล้วมารับบัตรไปดูคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปดูตัวเป็นๆนะคะ ออนอนยู จงฮยอน คีมินโฮ แล้วก็แทมินนะคะ
อ่ะทำตามสัญญาแล้วนะ
นี
ห้าท่านท่านละสอ่งใบนะมีเวลาจนกว่าจะจบรายการได้ปุ๊บเดี๋ยวโทรยืนยันปุ๊บมารับบัตรแล้วพรุ่งนี้ไปดูกันเลย
ค่ะ
เช้าวันจันทร์ SHINee ก็จะมาแวะที่นี่อาคารมาลีนนท์ที่ช่องสามด้วย
โอ้โฮ
อ่ะว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชม